คนสำเร็จเขาไม่พูดมาก เพราะเขาไม่มีเวลามานั่งสนใจเรื่องชาวบ้าน ไม่มีเวลามาเฝ้าดูว่าใครทำอะไรสำเร็จแค่ไหนหรือล้มเหลวยังไง เพราะเวลาของเขาเนี่ยมีค่า ต้องเอาเวลาไปสร้างสิ่งดีๆให้ตัวเองและครอบครัว แต่คนที่ไม่เคยสำเร็จอะไรเลยเนี่ยกลับพูดมาก มีเวลาเหลือเฟือมานั่งจับผิด นินทา แล้วก็วิจารณ์คนอื่น ใช้ปากสร้างปัญหา แทนที่จะใช้พลังไปพัฒนาตัวเอง กลับเอาเวลาที่มีค่าเนี่ยไปเฝ้าดูความสำเร็จของคนอื่น แล้วก็แอบอิจฉา อยากเห็นเขาล้มเพื่อให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมา คนสำเร็จเนี่ยเขาไม่สนใจเสียงนินทา ไม่สนใจคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนที่ไม่เคยทำอะไรสำเร็จ เพราะเขารู้ดีว่าการลงมือทำเนี่ยมันสำคัญกว่าคำพูด เขาจะเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยไปทุ่มเทกับเป้าหมายของตัวเอง ไม่มีเวลามานั่งแคร์คนที่เอาแต่วิจารณ์ เขาจะแคร์แต่คนที่อยู่ข้างๆ และความสำเร็จที่เขาสร้างขึ้นด้วยตัวเอง จะเป็นคนที่ลงมือทำเพื่อความสำเร็จของตัวเอง หรือจะเป็นคนที่พูดเยอะแล้วนั่งมองความสำเร็จของคนอื่น ก็เลือกเอา